ดอะ
ฮิวฮิวเฮล
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้สองคนนั้นมันต่อยกันแล้วน่ะ
เอลเอล เอลเอล
มันมันมันวันเนี้ยสาวแล้วมันก็ไปต่อยกันแล้วน่ะไอ้สองตัวน่ะ
เฮ ล ไม่ไม่ตรง
ไปดูดูแล้วผมผมก็จะไม่ตอบ
ทีมทีมทีม
เว้ย เอ้ยชื่ออะไรวะ
เย้ เย้ชก
ต้องกดดูเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว่ะแม่ง อะไร
เออไอ้ไอ้เนี่ยไอ้น่ะมันมันโคตรปั่นครับ
ชกท้อง
ก่อนจะดูคลิปมาดูเว็บดีๆ เว็บปั๊มเพชรกันนะคะ ตอนนี้พี่มีอยู่ สิบแปด เพชรนะคะทุกคน เว็บ smilepay นะคะ ในตัวเว็บก็จะมีบัตรเติมเกม Garena พี บี อะไรมีหมดนะคะ ในเว็บก็จะมีตัวละครใหม่นะคะของ Free Fire นะคะ ราคา แปดสิบเก้า บาท น่าจะเป็นโค้ดสุ่มนะคะทุกคนอันนี้ มี ไอ ดี เกมขายนะคะ อาร์ โอ วี Free Fire วิธีการเติมเงินก็มีหลายรูปแบบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น True Money True Wallet K-Bank แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะทุกคนเยอะจริง แต่แต่ก่อนที่เราจะเติมเงินนะคะ เราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อน ถ้าใครขี้เกียจนะคะ ก็สามารถสมัครสมาชิกด้วย Facebook ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรเยอะแยะ วันนี้ก็จะมาเติมเงินแบบ True Wallet นะคะ เห็นเบอร์ตรงนี้ไหมคะ แล้วก็โอนเงินไปเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใส่จำนวนเงินนะคะ ใส่ตรงนี้ แล้วก็โอนเงินไปเลยนะคะ หลังจากที่เราโอนเงินนะคะ เราต้องจำเลขอ้างอิงนะคะ ไม่งั้นก็คัดลอกเลขอ้างอิงมาวางใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดยืนยันตัวตน หลังจากนั้นนะคะ ยืนยันการทำรายการนะคะ เงินก็จะเข้าในเว็บนี้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็มีปุ่มช่วยเหลือด้วยนะ วันนี้ก็จะมาสุ่มไดมอนด์แบบใหม่นะคะ ซึ่งมันออกง่ายมากๆเลยนะคะ ลองมาแล้วนะ เราจะมาหมุนกันนะคะ หมุนครั้งละ สิบ เครดิตเท่านั้นนะ เราจะมาลองหมุนกันเลยนะ เอ่อ ตึ๊ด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  โอเค ไม่ได้ ยี่สิบ ได้ ยี่สิบห้า เครดิต โอเค โอเค มันได้จริงนะทุกคนไม่แกง เชื่อ หนึ่งพันแปดร้อย ไดมอนด์ พระเจ้าช่วย นี่นะคะ เพจก็เข้าเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ไดมอนด์ ไม่แกงจริงนะเว้ย อย่าลืมมาส่งกันนะ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ
ด้วย
หืม
ทำไมตัวไม่พูดเขาเลย
เมื่อกี้กินน้ำอยู่
แถบปะ
แสบ
มาหาฉันหน่อย
อ๋อแล้วใครเอาท่าเต้นเขาออกอ่ะ
เอ้าเขาบอกให้ตัวมาหาเขาหน่อย
แสดงว่าไอ้แม็กเอาท่าเต้นเขาออกอันนี้
บอมันต้องมาหรอกมันต้องการ
โอเค โอเค
เออ
<laughs>
เขาบอกให้ว่ามาหาเขาหน่อยมาหาเขาหน่อย
อ๋อมันไปไปอยู่มันไปไม่ทัน
โอ้ยตัวก็มาซ่า
เอ้ย ตัวตัวลงนี่ลงนี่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 เขาเขาอยากลงนี่
ๆตัวคือบโดดเอง
แล้วเขาลืมเอาไอ้นี่มาเนี่ยหว่าพาโลมามาไม่มีคนมีคนลงตามสี่ตัวเลยนี่
อุ้ยมีสองตัว มีสองโต๊ะมีสองโต๊ะเราลงบ้านหลังนี้ดีกว่าแล้วเราก็ไปเก็บปืนมาฆ่ามัน
เขาว่าไม่ทันมันหรอกเขาว่ามันลงเกาะแน่เลย เฮ้ยตัวมีหก
ลงก่อน
มันมีหกตัวเลยมีหกตัวเลย
ลงก่อนแล้วก็โดนไกลง่าย แต่ว่าเขาไม่ได้ลงใกล้ตัวนะตัวดูเขาเดี๋ยวตัวดูเขา
เออไม่กลัวหรอก
มีตัวหนึ่งอยู่กับเขาอ่ะเขาไม่มีปืนอ่ะ
ตัวหนึ่งเหรอไหน
ใช่มันใส่เสื้อสีขาว นู่นไงนู่นไงหลังใหญ่ๆนู่นบ้านหลังใหญ่ๆ
ไม่เนี่ย
W W มันฟาของอยู่ตัว
จะเป็นไหนวะ
เขาจะไป ไว้ดักมัน
แล้วก็มีคาตัว เขาบอกว่าคาเป็นปืนขยะเห็นดราม่าเต็มเลย เออจริง
เอาตัวยิงน้อนทำไมฉันอุตส่าห์จะมาวิ่งฆ่าน้อนเองแล้วเนี่ย
เขาว่าจริงนะคามันโกงเกินอ่ะ
แย่เนี่ย โกงมั้ง
เฮ้ย
เออ
เอ้าเอ้าเอ้าไอเวนนี่เอ้าเอ้า
ตัวมันอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่ตรง
คนเขากวนส้นตีนเลย
อยู่ตรงเรือใช่ไหม
อืม
ไม่นะฉันจะปกป้องเธอยังไง
ปกป้องอะไรล่ะเขาตายละ
ตัวเห็นหัวมันไหม
เห็นทำอะไรไม่ได้หรอกเมื่อกี้เขาไม่มีไอ้วอลลูก
แล้วเขาเขาเขากลัวเขาตาย
แต่ว่าเขามีโคโน่อยู่เขาทำไมไม่กดวะ
เพราะว่า ตัวง่วง
โอเคเฮ้ยตัวตัวเน็ตปิงอ่ะเน็ตปิงตัวดูเน็ตปิง
อืมก็อย่ามาเน็ตปิงดีเขานะ
เรียบร้อยเราเราบอกว่าเราเน็ตปิงแล้วนะครับ
ไปเลยมึง
มามาดูมาดูว่าแบบเขาเขาให้อะไรเรื่องแนแล้วถ้าแบบไม่มีผมโอเคแล้วผมผมจะเงียบเลยนะผมเป็นแม้ผมจะเงียบไปเลย เฮ้ยมันมา เฮ้ยเอาวะสวนวะเอาวะ ลักกี้ตัวตึง
แม่งโคตรที่โกงเลยอะ
เอาแล้วทำไมไม่เปลี่ยนยูซี่ล่ะ เรียบร้อยเปิดมันไม่ได้ด้วย เดี๋ยวลักกี้ตัวตึง ผมผมก็จะไม่เปิดไป ผมก็จะไม่เปิดไปบอกเขานะครับ เรียบร้อยลักกี้ตัวตึงกู
ตัว
เรียกแล้วเรียกแล้ว
ตัวอยู่ไหน
เฮ้ยอะไรเปิดใหม่ดีวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยว
ว้า ทีม
ฮัลโหลเอานี่เลยเอายูซี่ดิ เอายูซี่ดิ มียูซี่เปล่า
โอ้
ยูซี่เป็นรูดมันเลย
ฉันมีแค่ยี่สิบนัดเองอ่ะ
เออ เอ้า
ฉันตกฉันไม่ได้ตั้งใจ
รูดไปเลยถ้าตายก็ตายไปเลยเขาบนหัวมันโดดลงมาแล้ว
น่ะหัว
ไอ้เหี้ยมันกลัวส้นตีนเนี่ยวะไอ้เหี้ยน่ะ โคตรกวนส้นตีนเลย
ตัวเขาจะวงบีบตาย
ปัญญา วงมันบีบไม่ตายหรอกแค่นั้นตัวตายน่ะโดนโดนมันยิงน่ะ ตัว
อ่า
โอเคครับ เนื่องจากเมื่อกี้เราตายนะครับ แล้วผมก็เลย เออช่วงนี้ก็เลยเพลียๆหน่อย ก็เลยว่าจะแบบ เข้าเข้าเข้ามาโซนแล้วผมก็จะเข้าไป เอ เอฟ เค มาดูกันว่ากี้จะทำไงนะครับ แบบถ้าผมไม่อยู่ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่อยู่ กี้ก็ตายเหมือนเดิมอ่ะ เออ ผมผมก็น่าจะเป็นโค้ชให้นะ ถ้าผมเป็นโค้ชให้เมื่อกี้ไม่ตายแล้วโอ้โหเชื่อผมดิ ฮัลโหลฮัลโหลเขาเขาเขาไม่เล่นธรรมดาแล้วเด้เขาจะไปเล่นฟรีสไตล์
เอ ดับเบิลยู เอ็ม วาย กับ เอ ดับเบิลยู ธรรมดามันต่างกันตรงไหน
มีของแต่งกับไม่มีของแต่งมั้ง
แล้วทำไมเขาต้องทำให้มันยุ่งยากด้วยวะ
เน็ตฉันไม่ดีว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนี่แค่ในโซน
โอเคผมผมจะมาบอกว่าเน็ตผมจะมาบอกว่าเน็ตไม่ดีแล้วก็ผมก็จะอยู่อย่างนี้เลยเด้อ ดูดูดู
ทำไมมันแบบชัก
ดูดูดูผมผมจะมาดูว่าเขาจะทำอะไร
ก่อน มัน ตัว
เยสเรียกละ
อีหยังอีหยังอีหยังของมึงอ่านี่
เฮ้ย เฮ้ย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 ซูมได้ปะวะ
เรื่อง
เอ้า
มาหานี่มันยังว่าของ
เพื่อเครียดอะไรน่ะ
เออ เออ เยี่ยมเว้ยเออ
เออเมื่อกี้เขามี เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เขามีผู้ชายมาหม้อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะปักธงให้ดู เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ๋ออ๋อหน่าผมหลงไปกดไก่แต่เขาอีกโอ้
แล้วทีมจะเต้นทำไมให้เกียรติ
อ๋อไอ้เออไม่แผนกันจะแต่ว่าเมื่อกี้ผมไปหลงกดไก่ ผมไม่ได้ตั้งใจกดไก่นะเมื่อกี้ผมกดมาโค โอเค
แล้ว
โอเคเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมเอ้าทำไมเขาวิ่งเร็วจังวะ
คุณ ที่จะเป็นที่เขา
นึกว่า The Flash
ทีม
โอเคเราเราจะเน็ตหลุดตรงนี้ปุ๊บ
ทีม
เย้
ทีม
เย้ เย้มีปักธงเอ้ยไม่ใช่ปักธงมีกดท่าด่า
ทีม ทีมทีมทีมเออเออ
เฮ้ยไอไอไอสองคนนั้นมันต่อยกันแล้วน่ะ
เออเออ
มันมันมันนัวเนียสาวแล้วมันก็ไปต่อยกันแล้วน่ะไอสองตัวน่ะ
ทีม ไม่ไม่ตก
ไปดูดูแล้วผมผมก็จะไม่ตอบ
ทีมทีมทีม
เฮ้ย ไอชื่ออะไรวะ
ทีม เย็ดชกหำว่ะแม่งน้องสัตว์
มันกดดูเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออไอไอเนี่ยไอน่ะมันมันโคตรปั่นเลย
ชกท้องคืนเตา
เออหลังจากที่มันไป
เนี่ย
นัวเนียกันแล้วมันก็ลงมามั่วสาวต่อดูกันดิ
อะไรต่อยหำ เออ
เออก็ก็เมื่อกี้ไปไปเล่นโซนฟรีสไตล์มาผมก็เลยออกมาก่อนกี้นะครับ เออไปเล่นฟรีสไตล์ก็เจออะไรหลายอย่างดีเหมือนกันนะตอนนี้มันมันก็ดึกแล้วด้วยแหละ มันก็เลยเจอคนแบบหลายประเภทไงสายมอสาวสายอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกผมทำไปว่า ว่าจะไปเล่นว่าจะไปอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ผมทำเป็นเน็ตหลุดล้อแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาให้ดูกัน ก็สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงแค่นี้ขอบคุณครับ